ก็ดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำหน้าจอ Pop up 2 จอแบบการถ่ายทอดสด eSport PUBG Mobile นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเขาไม่ได้ใช้ OBS ในการทำหรอก แต่ว่า OBS นั้นมันก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งโดยวิธีการทำเนี่ยไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราต้องมี Input อย่างน้อย 2 หน้าจอขึ้นไป ซึ่งในการถ่ายทอดสด PUBG เนี่ยเขาจะใช้ประมาณ 2 จอขึ้นไปอยู่แล้ว และโดยเป็น PUBG Mobile เขาจะมีการตัดมาแบบเป็น 3 จอ 4 จอเลยใช่ไหม เขาก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ที่เปิดเกมอยู่เนี่ยตามจำนวนหน้าจอนั้นๆนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมจะจำลองคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วกันนะ สัก 2 หน้าจอตามที่จะสอนนะครับ โดยเราก็ต้องมี Input ภาพ 2 อัน ผมจะสร้าง Windows Capture มา 2 อันแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่ออะไรตามที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ย เราก็แค่ย่อมันให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราจะต้องการให้มันกดนะครับ แล้วเลื่อนเข้ามา โอเค ถ้าเป็น Windows Capture มันจะมีปัญหากับสเกลนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรสมมติว่าผมมี Input หน้าจอ 2 อันและไม่ว่าจะเป็นจาก Video Capture Card หรือว่าจาก NDI Source หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่จะทำให้วิดีโอเนี้ยมันเลื่อนมาได้นะครับ เราต้องใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Motion ของ OBS ครับ ซึ่งเราก็สามารถไปโหลดในเว็บได้เลยนะครับ โดยปลั๊กอินตัวนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นเรากดไปที่ go to download แล้วก็กดดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาได้เลยนะครับกดโหลด zip มา เราก็แตกไฟล์นะครับ เราจะเห็นอันนี้อยู่ 2 อันนะครับ เป็นโฟลเดอร์ 2 อัน ให้เราลากทั้ง 2 อันเอาแบบง่ายๆนะ ให้เราลากทั้ง 2 อันนี้ไปใส่ใน Drive ที่เป็นที่อยู่ของ OBS นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราติดตั้ง OBS อยู่ในไหนนะครับ หรือง่ายๆก็คือเราคลิกขวาแล้วกดดู Open File Location ก็ได้ครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เรากดย้อนหลังมาที่ OBS Studio นะครับ เราจะเห็นว่ามี Data กับ OBS Plugin อยู่นะครับ เหมือนในที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้ แล้วเราก็กด Paste ไปเลยวาง อันนี้ซึ่งผมวางไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเรา เพจพวกนั้นไปแล้วนะครับ ถ้าเราวางไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ปิดเปิด OBS สักครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ภาพไม่โหลด สมมติว่าเรามี Input 2 หน้าจอไม่ว่าจะเป็นจาก Video Capture Card หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เราก็เอามาทั้ง 2 หน้าจอเลย แล้วก็ย่อขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เอามาวางตำแหน่งตามที่เราต้องการไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือมุมขวาล่างอ่ะคล้ายๆแบบที่เขาทำแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสาธิตด้วยการเปิด YouTube เอานะครับ เพราะผมไม่มีการ์ด capture 2 ตัว จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไอวิดีโออันที่2เนี่ยเราอาจจะอยากใส่กรอบใช่ไหมวิธีใส่กรอบนะครับ เราก็แค่ หารูปกรอบ แบบตามสเกลภาพก็คือ 1080p เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำกรอบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอากรอบเข้ามา แล้วเราก็ย่อขนาดให้มันเท่าๆกัน แค่นี้นะครับ แล้ววิธีการที่จะทำให้มันแบบเหมือนเป็นอันหนึงอันเดียวกันเนี่ย เราก็แค่ ทำกรุ๊ปครับ แล้วก็กดเลือกกรอบกับวิดีโอของเรานะครับ 2 อัน กด Ctrl กด Shift อะไรก็ได้เลือก 2 อันพร้อมกันแล้วคลิกขวากด Group Select Item นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการไป เรียบร้อยครับ เมื่อเราคลิก 1 อันเนี่ย มันก็จะเท่ากับการกดทั้ง 2 อันเลยนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกัน ต่อไปเรามาดูที่ Plugin Motion กันนะครับ แล้วก็ดูที่ซีนของเราครับ คลิกขวากด Filter เนาะ แล้วกดที่บวกครับ Motion นะครับ หลังจากเราลงปลั๊กอินไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมา ก็จะตั้งชื่ออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วเราต้องการให้อะไรเนี่ยมันขยับนะครับ เราต้องการให้ กรุ๊ปขยับนะครับ แล้วก็ติ๊กไป ต่อไปคือ Trigger อันนี้จะเป็น shortcut ที่เราจะกดให้มันเลื่อนเข้ามานะครับ ว่าถ้า one way เนี่ย คือเรากดปุ๊บมันจะขยับมาอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่สามารถกดให้มันกลับไปได้นะครับ Scene Switch นี่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ round trip นี่ก็คือถ้าเรากดแล้วมันเด้งกลับมานะครับ เรากดปุ่มเดิมจะกดกลับไป อันนี้จะเกี่ยวกับ hotkey นะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบเหมือนกับการเคลื่อนไหวนะครับ motion ที่เราต้องการ เราต้องการแค่เคลื่อนที่อย่างเดียว หรือว่าเปลี่ยนขนาดด้วยนะครับ เปลี่ยนขนาดหรือว่าทั้ง2อย่างเลยนะครับ แต่เราต้องการแค่เปลี่ยนตำแหน่งของมันซึ่งคือ position อย่างเดียวเนาะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนขนาดด้วยเนี่ย แล้วก็ติ๊กอันนี้นะครับ motion path นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับเหมือนกับ keyframe นะครับ เราสามารถทำให้มันแบบโค้ง โค้งแล้วมาอีกจุดหนึ่งก็ได้ หรือว่ามาตรงๆก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะให้มันมาตรงๆนะครับ ถ้าเราจะทำให้มันโค้งเนี่ย มันจะให้ใส่เพิ่มว่าให้โค้งไปที่จุดไหนก่อนที่จะมาอีกนะจุดหนึ่งนะครับ แต่ linear เนี่ยจะเป็นแค่จุด2จุด จากเคลื่อนที่จากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแค่นั้น อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับ ซึ่งที่เราจะต้องการให้มันขยับมา acceleration เนี่ยเหมือนกับเป็นการ จริงๆมันเป็นการเร่งนะครับ แต่จริงๆมันเกี่ยวกับในด้านของ ความ smooth ของการเลื่อนนะครับ เช่นมันจะเร็วๆมาปุ๊บ แล้วพอมันใกล้จะสุดแล้วเนี่ย มันก็จะช้าลงนะครับมันทำให้มันดูเลื่อนมา smooth ขึ้น ผมก็จะปรับเป็น0แล้วกัน คิดว่ามันจะดู smooth สุดแล้วนะครับ duration นี่คือระยะเวลานะครับ ระหว่างที่มันเลื่อนจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจะใช้แบบระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่ง 1 ก็คือประมาณ 1 วินาทีนั่นเองครับ เราจะตั้งเป็น 0.5 <coughs> ก็ได้นะครับ แล้วกลับมาที่ตำแหน่ง x y นะครับ ตำแหน่งเนี้ยเราก็ดูได้ที่คลิกขวานะครับ ที่เราต้องการเลื่อนนะ คลิกขวากด transform และ edit transform เราก็จะเห็นว่า position ที่เราอยู่ในจุดเนี้ยมันคือตรงนี้นะครับ 1 1 1 4 8 กับ 589 แล้วเราก็กลับไปที่เดิม แล้วพิมพ์ไป กับ589ปุ๊บ เราก็ยังเห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมให้เราไปที่ hotkey นะครับ แล้วก็อาจจะเห็นว่าซีนเราเนี่ยจะมีเกี่ยวกับ motion อยู่ด้วยนะครับ เป็น backward forward แล้วก็ดูว่าเราอยากจะกดอะไรแล้วให้มันมีการ ขยับของหน้าจอนี้นะครับ สมมุติผมกด4นะ เป็น 4 หมดเลยนะครับ กดปุ่มเดียวไปกลับ แล้วเราจะทำยังไงให้หน้าจอนี้มันขยับมานะครับ เราก็วางไว้ที่ ตรงจุดนี้ นะครับ ซ่อนไว้ เพราะว่าตรงที่เราใส่ตำแหน่งไปเนี่ย ตรง destination xy เนี่ย มันคือตำแหน่งปลายทางนะครับ ซึ่งเราวางต้นทางไว้ตรงนี้ใช่ไหมปลายทางมันก็จะมาอยู่ณจุดที่เราตั้งไว้ตอนแรก แล้วเราลองกดดูครับ เห็นไหม 4 แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องมี input 2 หน้าจอด้วยนะ แล้วเราก็ยังสามารถแบบปรับความ smooth อะไรของมันได้อีกครับ สมมุติว่าผมอยากให้มันใช้เวลานานขึ้นในการแบบเลื่อนมาอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับไปสัก5 วิเลยแล้วกันนะ แล้วก็ปรับนี้สุดเลย แล้วเรามาลองดูกัน มันก็จะใช้เวลาในการเลื่อนมาแบบ เรียกว่านานเลยแหละนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่มีคำเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้ plugin motion อะไรพวกนี้เนี่ย เวลาปรับเป็น Studio Mode แล้วเนี่ย แล้วเรา ทำการใช้งานพวก motion เนี้ย มันจะบั๊กครับ แล้วโปรแกรม OBS มันจะเด้งไม่ทราบด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวิธีแก้ไขผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่วิธีแก้ก็คือเราก็ใช้เป็นโหมดแบบจอเดี่ยวนั่นแหละ เห็นไหมพอเราใช้แบบนี้ปุ๊บโปรแกรมมันจะ crash อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถทำถ่ายทอดสด PUBG Mobile เหมือนกับที่ Official เขาทำกันได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับใน OBS ใช้โปรแกรมฟรีนะครับ ไม่ผิดกฎหมายด้วย ไม่ใช่โปรแกรมเถื่อนด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันวิดีโอหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อดู วิดีโอที่มีประโยชน์ต่อๆไปด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ซึ่งจุดประสงค์ ตอนนี้ผมได้ทำแอนิเมชันขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่งคือ